แน่เดอะทอยเราลอยไปข้างๆแล้วผมแล้วช็อตนี้ใบออกมาผมแล้วเชลเซิร์ฟออกมาก่อนแล้วโซติชาร์จอย่างสวยงามพระราม8ต้องรอเอาตัวนี้ดีกว่าตัวสำคัญเนี่ย ตัวสำคัญอย่างนี้ดีกว่าฟินยังไงเพื่อนอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไม่ทันแล้วครับผม แล้วมันจะเอาคองกูด้วยโอ้ยมึงก็เอากูเยอะเกินไปแล้วแข็งยิงผมซอยฟรีอีสปอร์ตช็อตนี้ฮะบอกเลยคำเดียวว่ายาวๆผมไหลๆเปื่อยๆแล้วก็นี่เก็บไปอีกหนึ่งผม double tap ไปฮะช็อตนี้แล้วลากต้นไม้กลับมาแล้วเป็นแข็งคิวไปฮะ เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ ผู้ชมครับแล้ววันนี้ก็ถึงสิ้นสุดการลอยคอและรอคอยสักทีเพราะเรามาเป็นฮีโร่อย่าง เต่านะคุณผู้ชมฮะที่หลายคนนั้นชื่นชอบนะครับผมส่วนผมเองนั้นก็บอกได้คำเดียวว่าชอบเหมือนกันฮะเพราะมันเป็นตัวหนึ่งที่ต้องใช้ความพลิ้วไหวเหนือสายน้ำในการเข้ามาเล่นนะฮะ บอกได้คำเดียวว่าถ้าใครที่ไม่ช่ำพอนะเล่นยากครับผมตัวนี้แต่ถ้าใครที่แบบ อยากจะโชว์ช่ำก็เล่นได้นะฮะ แต่ช่ำไม่ช่ำว่ากันอีกทีเนาะเขาก็เป็นกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยวนะครับผมขอแค่เข้าไปเฟี้ยวแล้วก็เหนียวไม่ติดหลังก็พอฮะช็อตนี้ยังไงแล้วไม่แค่เป็นการหยอกเย้ากับฟินนะครับผมแหมฟินนางพยาบาลด้วยแบบนี้เราอยากจะ หาหมอเลยเราไปหาหมอดีกว่านี่ไง โอ้โหไม่โดนนะผมช็อตนี้แลกกันไปคนละหนึ่ง skill นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับผมอเล็กซ่าครับผมรับหน้าที่บรรยายนะครับผมช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันปีใหม่แล้วนะครับผมพวกเราก็มีกิจกรรมสำหรับการเฉลิมฉลองครับผมการ celebrity นะฮะ สำหรับ ใครที่อยากจะได้นะครับผมมีของรางวัลไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับผม TMP นะรวมถึงมีโปสการ์ดนะครับผมซึ่งเราจะเขียนเองนะฮะ โอ้โหบอกได้เลยว่าน่าจะเยอะอยู่ครับผมสำหรับใครก็ตามที่ติดตามช่อง TMP นะทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผม2ช่องทางเลย แล้วยังมีรางวัลใหญ่เป็นเก้าอี้ gaming นะผมคือลุงแถวบ้านแจก500อ่ะแต่ลุงเล็กแจกเยอะกว่า500แล้วเว้ย
ลุงอะไรวะลุงแถวบ้านลุงไหนเนี่ยคุ้นๆว่ะ
ลุง ฮะ ลุงเปรมชัยลุงเปรมชัย
ลุงไหนวะ อือหือไม่รอด
เอ้า
รู้สึกก็จะไม่รอด
เบี่ยงไปแล้วนะเบี่ยงเบ้ไปแล้วนะ โอ้โหเอาครับผมแล้วช็อตนี้เปิด ulti ใส่ฟินวีสบูดไปแล้วฮะแล้วฟินก็ทำการยืนเคารพธงชาติไปหนึ่งทีครับผมแล้วเรากด regen พร้อมกับวิ่งล่าฮะวิ่งล่าไอ้หน้าฟินครับผมไอ้หน้าหนังฟินไอ้หน้าหนังฟินเชลเซิร์ฟเป็นทีไม่โดนนะผมไม่เป็นไรฮะแม่งตีคีมันอยู่ว่าไปก่อน นั่นแหละตีถึงพรุ่งนี้อ่ะดูสิว่าความหิวมันทำได้ทุกอย่างชิบหายแล้วครับผม
อือหือ
ไม่โดน มันต้องหิวขนาดไหนวะ โอ้โหแล้วตรงกลางเอ้ยตรงด้านล่างครับผมโอ้โห เป็นภาพที่น่าสงสารมากติดหมอยตาย คือแบบแค่คิดก็แบบ
โอ้โห
ขมุกขมัวไปหมดแล้ว ขมคอเลย
รู้สึกลุงลังไงไม่รู้
เอาฮะเรามาดูฮีโร่กันดีกว่าครับผมวันนี้นะฮะ ก็มีทั้งเต่าครับผมแล้วก็เป็นไมมิดอนนะฮะรวมถึงมีแคลงด้วย โซซิสครับผมแล้วก็เป็นอ้าวชิบหายแล้วครับผมโอ้โหเจ็บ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 ไม่อย่าซูมพี่นะแล้วชาร์จครับผมช็อตนี้เอาแล้วเก็บอ้าวไปยังไงมายังไงละอ๋อเจ้าอ้าวไม่ลงอะ
เดี๋ยวใจเย็นดิเช็คก่อนเช็คก่อน ว่าเดี๋ยวมีตัวเติมหรือเปล่าเราไม่มีวอร์ด
เดี๋ยวมีตัวเติม เรามาแล้วครับผมเรื่องสมุนใจเรื่องสมุนไพรไว้ใจ Keeper the Forest นะครับผมเขากำลังทำการถางป่าอยู่นะฮะ เรามันสนที่ไหนล่ะ เราเชลเซิร์ฟเข้าไปเลยโอ้โห โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บแสบแสบแสบในสวงฮุกไปหนึ่งทีผม นอกจากคลิปครับผม ก็ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าเราเดี๋ยวเรามาจัดการคิวเองดีกว่าแล้วไมมิดอนเปิดแล้วครับผมเปิดตัวเปิดใจช็อตนี้ครับผมยังไงแล้วเราเข้ามาโอ้โหแล้วโดนครับผมช็อตนี้ฮะโยกไปหนึ่งทีแล้ววาง skill ulti ไปยังไง ulti ไปหนึ่งทีเก็บไปได้ผมแล้วเดอะแมดแมนมากับพนักงานของฟินนะฮะเราขอ ยูเทิร์นออกไปก่อนได้ไหม <laughs> โอ้โหอยากจะยูเทิร์นกลับไปจริงๆอะไรละฟินอะไรละฟินออกมาช็อตนี้ผมแล้วพิ้วออกมาได้ฮะเป็นแฮตทริกครับผม แล้ว warp แม่งเลยช็อตนี้คือไม่ไหวแล้วฮะ อยู่ต่อไปก็ไม่มีความหมายฮะเพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องบินจากไป อ่ะ เรามาดูเรื่องของฮีโร่อีกทีมนึงนะคุณผู้ชมคืออย่างที่ผมบอกไอ้ขออภัยทีมเรา ไอ้ทีมอีกทีมสุดแล้วนี่หว่ามี Keeper นะครับผมเป็น Keeper the Forest ครับฟินวิสวูดนะฮะ The Madman ครับผมวอร์เดนแล้วก็เป็นเพร์ลนะฮะ ซึ่ง ถ้าดูฮีโร่แล้วเปรียบเทียบกันอย่างหมัดต่อหมัดนะอยู่ที่ step จริงๆนะทีมก็มี Keeper ที่ ulti เขาโหดมากๆแล้วก็มีวอร์เดนครับผม ที่เป็นตัวตีเนาะรวมถึงมีฟินที่เป็นตัวตีแมดแมนเขาเป็นตัวที่อาจจะต้องทำถึกๆนิดนึงเพราะอยู่แถวหน้าผมคู่กับเพร์ลนะคอยฮิวคอยแบบ สนับสนุนอยู่กองหน้าครับผมคู่กับ Keeper นะฮะ สำหรับทีมเราครับผมเรียกได้ว่า อีกทีมนึงมีตัวกองหน้าเยอะนะแต่ของเราครับผมบอกเลยว่าเรากองหน้าใหญ่มากครับผมกองหน้าเรารวมพลังกันนะไม่ว่าจะเป็นไพซันเนอร์ฮะสายติดคุกครับผมแล้วก็มีโซสติกนะฮะ รวมถึงมีไมมิดอนด้วยรวมถึงเราก็แข็งเราก็เป็นกองหน้าได้นะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเกมนี้นะครับผมแข็งจะเกิดแน่นอน 100% ผมพูดได้เต็มปากเลย คือแข็งมันเล่นง่ายครับผมเพราะกองหน้าเราเยอะนะฮะ อย่างเช่นการจัดการกับ The Madman เนี่ย มันจะต้อง ulti ไปก่อนแล้วใบไปครับผมช็อตนี้ครับแล้วนี่ครับดันไปหนึ่งทีแล้ว Madman ตั้งแต่มอบฮะ โอ้โห เก็บไป7แม่แล้วมีคนล้ำหน้าครับผม ล้ำหน้าเหรอเพื่อน ล้ำหน้าหรือเปล่า ยังไงผมบิงมาใบช็อตนี้ฮะโอ้โหสวยจัดประหลัดบอกยังไง แล้วเชลเซิร์ฟเก็บไปฮะ โอ้โห ไมดอนบอกว่ากูใส่สุดจริงๆว่ะคู่กับไพซันเนอร์ผมช็อตนี้ฮะเดิน มีพญานาคตามติดตูดอยู่ แล้วปลาโค้งๆใบชิบหายแล้วแล้วไปเอาตัวไหนตัวไหนมาหมดตัวหมดตัวไปหมดช็อตนี้แมนบอกกูผิดอะไรเนี่ย ผิดตรงไหนเนี่ย แมนบอกว่ากูเพิ่ง warp มา โอ้โห ก็จะหิวกันเกินไป
เช็คก่อนเผื่อต้นไม้เขาเดินอยู่ไง
เอาว่ะ เรามาอัปเดตสกอร์กันหน่อยดีกว่าครับผม ตอนนี้เรา kill ไปถึง9ตัวนะฮะกับรายการต้นตบเด็กแบบนี้นะคุณผู้ชมครับมันต้องแบบนี้นะฮะเพราะต้นตบเด็กอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันต้อง เล่นกับ rank ที่ไม่สูงมากครับผมรวมถึงการเล่นกับ rank ไม่สูงนั่นหมายความว่าเราต้องโชว์แบบศักยภาพสูงสุดนะฮะ อันปราดเปรื่องวิชาของเรา ที่สำคัญเลยคือเราก็จะออกของตามรูปเกมนะฮะซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำไปเอาไปเล่นได้รวมถึงฟังการวิเคราะห์ครับผมจากกุนซือนะฮะสุดยอดแห่งกุนซือ ที่โดนด่าเสมอสม่ำนะ มาเล่นรับชมได้ครับผม แล้วด้านบนนั่นเป็นยังไงวะนั่นน่ะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
อายใส่หน้าแล้ววะเอาอายใส่หน้ามาวะ ช็อตนี้
Do not tarry.
โอ้โหเขาเยอะเลยแล้ววาง ulti เลยผมแล้วเพร์ลเปิด ulti เหมือนกันนะผมโอ้โหมาเลือดไม่ลดเลยผมเลือดจะเพิ่มมาด้วยฮะแต่ว่าออกจากวงแล้วผมหมดอายุราชการแล้วโดนนะผมโอ้โหเราเข้ามาในป่าก่อนแล้วตบเพร์ลไปก่อนทีตบเพร์ลไปก่อนทีแล้วต้นไม้พวกเยอะครับผมโอ้โหแม่งลุมนี่มาเฮ้ยชิบหายแล้วครับผมเยอะเกิน อะไรอะไรอะไรเพื่อนเรามาแล้วนะเพื่อนเรามาแล้วนะแล้วฮุกกลับมาไม่โดนช็อตนี้ไปแล้วครับผมล็อกข้างหน้าฮะเปิดหนึ่งทียิงทีแล้ว PK มาตีอะไรอีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกไม่ลืมบุญคุณเรียบร้อยครับผมเป็น Prisoner kill ไปฮะ โอ้โหคือเราไปไหนนี่เดือดทุกที่นะฮะ เดือดทุกสถาบันจริงๆ พูดได้คำเดียวว่า11นาทีกำลังจะ Immortal แล้วนะคุณผู้ชม10 kill ไปแล้วนะฮะซึ่ง Immortal อยู่ไม่ไกลครับผมอยู่ไม่ไกลไม่ไกล อีกไม่นานน่าจะได้นะฮะ ถ้าเราไม่เปรี้ยวนะ
อธิบาย skill หน่อยไหมเต่าตัวนี้
โอเค
เอานิดนึงแล้วกันคร่าวๆเนาะ skill หนึ่งก็เป็น Shell Surf นะปล่อยคลื่นน้ำไปด้านหน้าเนาะเราสามารถกดอีกครั้งได้เนี่ยมันจะทำการ warp ไปที่จุดนั้นครับผมนี่สมมติเรากดไปใช่ไหม จะมีหลอดด้านล่างเนาะเนี่ยกดอีกครั้งมันก็จะ warp มาครับผมส่วน skill 2ก็เป็นใบวงกลมนะฮะรอบตัวนี่อย่างงี้ทำ damage ด้วยเนาะ skill 3ก็เป็นมุดดินนะครับผมอันนี้ก็จะหลบได้ทุก skill เลย skill คลิกเป้า skill ลงพื้นหลบได้หมดทุก skill นะฮะแล้วก็ ulti ครับผมเป็นวางเหมือนกับดักครับผมลงไปเนาะจะอยู่ประมาณ 6-7 วิเนี่ยแหละซึ่งถ้าศัตรูเดินออกจากวงกลมเนี่ยจะโดน stun แล้วก็โดน damage นะ
โอเคประมาณนั้นครับผมแล้วนี่ฮะวอร์เดนได้ข่าวว่าหิวเหรอหิวเราพิเศษอ่ะนี่ไปแล้วฮะช็อตนี้ครับผม นี่คือรอมาดักแล้ว มันจะรอดได้ยังไงล่ะโอ้ยแมนแมนเกาเราแรงมากคุณผู้ชม ช็อตนี้ผมใบไปก่อนทีแล้วเชลเซิร์ฟออกนี่ครับผมเก็บไปอีกหนึ่งฮะ นี่คืออะไรวะงง อาการเป็นยังไงวะ เมื่อกี้คือจะตีก็ไม่ตีหรือว่ายังไง
เฮ้ยบ้านแตก เดี๋ยวนะนี่เกมกูได้เปรียบแต่บ้านกูโดนเหรอโอ้โห
โอ้โหบ้านวาแหละ
คือเราไม่ได้บ้านด้วยนะเกมได้เปรียบเราเนี่ยไม่ได้บ้านเลยสักทางนะ
ใช่ ใช่
เต็มหลอดครับผมโอ้โห
ยังสดยังซิง เอาฮะแล้วออกมาเป็นทางด้านของนูสโตนนะชิ้นส่วนสำคัญครับผมเอาไว้กันใบวอร์เดนได้นะกันฟินซูม ได้แค่นี้นะ
กันเพลสโลกันก็แค่นี้ก็โอเคแล้ว3ตัวนี้นะเพราะสำคัญสุดคือวอร์เดนนะถ้าเรา skill ไม่ได้ก็โดนตัดไป5วิ4วินี่กลายเป็นง่อยเลยนะเต่าเราอะ
มันใบเราได้ ใช่ใช่ โอ้แล้วชาร์จแบบนี้ผมละลายแน่นอนแล้วแข็งยิงเลยฮะช็อตนี้ผมแล้วโอ้โหเปิดอย่างสวยเปิดสวยงามจัด ยังไงแข็งอยากจะลองในป้อมหรือเปล่าหรอเขาถามโอ้โหพวกเขาถาม ทำไมไม่ตอบแล้วอะไรล่ะครับผมจะมาอยู่ตรงนี้ล่ะเพื่อนโอ้โห วิ่งมาไม่บอกไม่กล่าวใครเลยนี่เชลเซิร์ฟไปเลยฮะ โอ้โหวอร์เดนนี่มันชักจะเอาเรื่องแล้วว่ะแล้วมันยิงกับแข็งบอกแล้วไงว่าแข็งเกมนี้เกิด ยังไงก็มาผมให้เป็น MVP ได้เลย นี่ไง บอกแล้ว
โอ้ยนี่มันมุ่งมั่นมากว่ะไอ้สองคนเนี้ย มุ่งมั่นในการดันบ้านไม่สนใจทีมมันด้วยทีมโดนในป้อมยังไงมันไม่สนใจมันดันลูกเดียว
<laughs> โอ้โหมึงดันเร็วด้วยนะ
แล้วทีมกูก็ไม่มีใครกันด้วยนะมีกูคนเดียวเลย
มึงไม่เอาไอ้นี่เหรอรูนเหรอ
มีเฮดเนี่ย
เดินผ่านเฉยเอาเด้แล้วไงว่าใครแคร์ไม่สนแล้วครับผมรูนเลินไม่เอาผมลานติมาแบบนี้ผมโอ้โหโดนต้นไม้เกี่ยวไว้ครับผมแล้วมีวิ่งเร็ว ยังไงล่ะ
หมดนะ
แยบไปหนึ่งทีแล้วเพื่อนมานะฮะ โอ้โห มั่วซั่วไปหมดเลยมั่วซั่วไปหมด นี่คือก็เห็นทีมเราก็มีวิ่งกันอยู่3คนนะ 2-3 คน เป็นการแก๊งที่แบบว่าอีกทีมหนึ่งแพ้นะถ้าแบบนี้อีกทีมหนึ่งครับผม บอกได้คำเดียวอันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ผมเองนะผมคิดว่าถ้าอย่างนี้นะต่อให้ดันได้แต่คิวไม่ได้ครับผมเกมมันแข่งกันที่ป้อมก็จริงแต่เลเวลคุณตามมากนะฮะ นั่นหมายความว่าคุณจะยับนะครับผม อุ้ยอุ้ย มาไกลหรือมาเกาแรงมากครับผมหลังเกือบแอนนะฮะ ซูมมาแต่ไกล
ไป มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมึงจะเล่นบาแหลกกูเลยเว้ยรอบนี้ไอ้สองคนนี้นี่
คาแม่งดิ
ต้นไม้นี่มันเอาใหญ่ว่ะดู
โอ้โหถ้าเผลอทีเดียวนี่หรือว่าถ้า ป้อมแตกครั้งนี้นี่เผลอๆนะ
เขาน่าจะอยู่ตรงแถวในป่าเนี่ยแหละไอ้ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเราวับเราไปดันล่างไป
ดันข้างล่างต่อเว้ย
เราไปสู้กับมันบ้างไหม
เอาผู้ว้ามาดิ
เพื่อนเขาน่าจะไหวนะคือไปกัน2คนก็น่าจะไหวแล้วฮะ จะบอกด้วยความต่างของเกมนะฮะตอนนี้
คือ
เลเวลมันก็ฮะ
ปัญหาคือตอนเนี้ยทีมเราไม่กันบ้านแล้วก็ไม่ดันบ้านด้วยมันจะลำบากเว้ยเพราะเราก็ต้องเป็นคนกันไง เขาดันเร็วด้วยดูดิ
เฮ้ย โอ้โห
เร็วมาก
โอ้โห
ไหลเป็นน้ำเลย
ชิบหายแล้วครับผม
แต่พอดีอ่ะกูไปถึงอ่ะ
โอ้ไม่เฮ้ย
ไม่มีใครวาร์ปเลยดูดิโอ้โหอาจจะแย่นะต้องพึ่งแข้งละช่วงเลทอ่ะ
โอ้กูบอกนานแล้วคือแข็งเกิดแน่นอน เกมนี้ยังไงก็เกิด ตัวหน้าเยอะขนาดนี้ เอาเด้ยังไงแล้วจะวินวอล์กหรือเปล่าล่ะไม่ได้วินวอล์กไม่เป็นไร อะไรครับผมตีไปเรื่อยๆผมยังไงช็อตนี้แล้วหนีครับผมเก็บไปเลยฮะ เป็น Immortal ด้วยนะคุณผู้ชม มันไม่น่าตื่นเต้นเลยมันไม่เดือดนะมันไม่เดือดไงมันได้มาแบบไม่ง่ายครับผมมันต้องแบบแฮตทริกก็ได้นะ เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นแล้วแค่นี้ก็ดีใจนะ Immortal ครับผม15 kill ตาย0นะ เดี๋ยวเราจะไปล่าอาณานิคมหน่อยดีกว่านะ แม่ ใครมันอยากจะลองดีหรือเปล่า คือจะบอกว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมถ้าให้สังเกตนะครับ ถ้าไฟท์กัน 5-5 นี่จบบ้านได้เลยนะทีมเราเนี่ย แบบสบายๆเลยนะ แต่ว่าต้องระวังอย่างเดียวคือระวังการดันนะครับผมของอีกทีมนึงอย่างคีปเปอร์นะฮะ เผลอๆแม่งแบบอารมณ์แบบเรากำลังไฟท์กันอยู่ยังไม่จบเนี่ยบาแลกเราแตกเองนะ แต่มันก็ไม่เป็นผลดีหรอกครับผมเพราะว่า ulti คีปเปอร์เขามีประโยชน์มากกว่าการดันบ้านนะฮะ ถ้าเขาอยู่ใน team fight นี่ล็อกเราหมดเลยคือต่อให้แข็งนะครับผมถึงไม่ใช่เดอะทอยนะครับผมก็ลอยได้แต่ก็ตายอยู่ดีนะฮะ โอ้แล้วชาร์จแบบนี้สวยเกินว่ะสวยเกินว่ะคุณผู้ชมช็อตนี้เข้าไปเก็บด้านหลังใบเก็บไป2ฮะแล้วน่าจะหมดทีมผมเป็นแบทแมนตายไปอีกหนึ่งครับโอ้โห MVP เลยช็อตนี้ น่าจะจบแล้วครับผมช็อตนี้ฮะ เดินเกมแบบไม่หยุดยั้งครับผม โอเคครับเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับผม เกิดเหตุสลดอะไรขึ้นเฮ้ย
โอ้โห
ตายหนึ่ง
เมื่อกี้ เน็ตค้างเมื่อกี้
ไม่ใช่เน็ตกูค้างเกี่ยวอะไรกับมึง
พลาด กูกระตุกไม่รู้เป็นไรเจ้าเดียวกันปะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ตายครับผม
นี่ตายแล้วโทษเน็ตได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
โอ้โหเอาฮะแล้วก็ ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะในระดับหนึ่งครับผม คือเราคนเดียวก็คิวมากกว่าอีกทีมคิวรวมกันทั้งทีมนะฮะซึ่งเราคิวไป17ตาย1ครับผมทั้งทีมคิวแค่11ตัวนะแต่ว่าอีกทีมนึงได้ป้อมเรานะฮะ คือเขาได้แบบเหลือแค่บาแลกอย่างเดียวแล้วมันจะเอาคองกูด้วยโอ้ยมึงก็เอากูเยอะเกินไปแล้วแข็งยิงนะผมซอยฟรีอีสปอร์ตช็อตนี้ฮะบอกเลยคำเดียวว่ายาวๆผมไหลๆไปเปื่อยแล้วก็นี่ไงเก็บไปอีกหนึ่งครับผม double tap ไปฮะช็อตนี้แล้วลากต้นไม้กลับมาแล้วเป็นแข็งคิวไปฮะแล้วจะไปไหนแล้วครับผมไปไหนแล้วครับผม ติดว่ะ ติด เดอะทอยเราลอยไปแล้วครับผมช็อตนี้ยังไง ไม่น่าเหลือไม่น่าเหลือตามล่าสุดล่าฟ้าเขียวเฮ้ย อยู่ใกล้ระยะครับผมแล้วเขาขึ้นบ้านไปแล้วฮะแหมจบว่ะ ไม่ได้ครับผมช็อตนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะไหวหรือเปล่านะ คือถ้าเอาตามตรงนะทีมเราดูได้เปรียบเรื่องของ score kill แต่ป้อมเราครับผมเหลือแค่ barrack 3ทางนะ คือป้อมนอกเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ คือแม่งดันกันเถื่อนมาก มันดันกันแบบสุดสุดจริงๆฮะ มาตีคองกันหน่อยฮะ โอ้โห เกือบไม่ไหวนะของตีแรงครับผม แล้ววิ่งเฉาะในจังหวะนี้ เฉาะแล้วเฉาะเฉาะเฉาะ เดอะแมดแมนทำยังไงครับผม โอ้โห แม่ ไม่เจอครับ
เฮ้ยเขามีดัดนี่หว่าเขาไม่กดดัดด้วย
เขาน่าจะลืมไหมแล้วนี่เราไปไหนดี
ไม่งั้นน่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราออร่าดีกว่าไหม โอ้เขาเพิ่งเอาคองไปเลย
เขาเอาคองกันแล้วครับผมที่เลนล่างน่าจะอยู่แถวๆเลนล่างนี่แหละครับผม อันตรายครับผมอันตรายอย่างยิ่ยวดนะฮะ เด็กควรออกห่างไว้ก่อนตอนนี้ใครก็ตามที่อยู่ใกล้เราแล้วควรออกห่างด่วนๆนะผมช็อตนี้ครับผม PK หลบมาได้ครับผมโอ้โหไม่ได้นี่หว่าแล้วชาร์จช็อตนี้ครับผมไม่มีต้นตีฟรีครับผมโดนผลักออกมาฮะแล้วยังไงผม
โดน
ก็วิ่งเข้าไปแล้วแล้วไมมิดอนตีอยู่โดนซอยครับผมโอ้โห แล้วเป็นโซติสครับผมเกาอยู่แต่ว่าไม่เหลือครับผมหมดทีมฮะ ชิบหายแล้วครับผม โอ้โห ไม่สามารถ PK ออกมาได้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่คือ PK อ่ะต้องทิ้งระยะจากเขาตีประมาณครึ่งวิ แล้วถึงจะกดมุดแล้วค่อย PK ได้แต่ถ้าโดนตีอยู่แล้วกดมุดเลยอ่ะมันจะไม่พอ
โอ้โห โอ้โห หลังแอนนะในช็อตนี้เนี่ยโอ้แล้วไอ้นี่ดันบ้านครับผมโซติสถึงขั้นซื้อเกิดมาเลยฮะ โอ้โห นี่กำลังจะแพ้จริงเหรอ จะบ้ากระมัง 2-1 เอาไหวปะล่ะลองหน่อยดิต้นไม้บอกขอลองหน่อยโอ้แล้วดูเหมือนจะไหวผมแล้วแมดแมนเข้ามาเกาผมช็อตนี้ฮะแล้วต้นไม้ตายไปแล้วผมแล้วเราเกิดมาแล้วฮะพร้อมกับ warp ลงมาผมต้องจัดการแมดแมนหน่อยละ แมดแมนอาการเป็นยังไงล่ะอ๋อเจ้าอ๋อเจ้าอาการเป็นยังไงล่ะครับผม ได้มาอีกหนึ่งคิวฮะ รีบเร่งเลยรีบเร่งเลยตอนนี้ดูเหมือน
นี่เราออก Geomancer มาเพราะว่าจะเอามาหลบไอ้นี่นะล็อกต้นไม้นะไม่งั้นไม่อยู่เลยครับผม โดนขังนี่คือตายแน่นอนเลยมุดไปก็คือเขามี re skill ก็โดนอีกรอบนึง
โอ้เขาออก reskill มาเลยคือ
ขอออกให้ไป
ยืนกัน นานๆ ยืนกันถึงพรุ่งนี้เลยครับผม แม่ ไป บึบบับบึบบับไปสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามพวกเราใน YouTube อะไรอย่างนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมกิจกรรมนั้นอยู่ใน Facebook นะฮะกิจกรรมก็ไม่มีอะไรเลยครับผมแค่กดไลค์เพจเอ้ยกดไลค์ กดติดตาม พวกเราใน YouTube นะครับผมแค่นี้ฮะทุกคนก็รู้ทุกคนก็ติดตามอยู่แล้วผมรู้ครอบครัวพวกเรามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เราจะเอาเก้าอี้ไปให้ทุกคนคลองโยกกันนะทุกคน โอ้โห แน่เดินทอยแล้วลอยไปข้างๆแล้วผมแล้วช็อตนี้ใบออกมาผมแล้วเชลเซิร์ฟออกมาก่อนแล้วโซติชาร์จอย่างสวยงามพระราม8แล้วยืนให้ชาร์จเลยฮะ โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ
เขากดบาเรียเมื่อกี้เว้ย
อ๋อเขาเลยมั่นใจ
ใช่เขาเลยยืนค้ำ
ยืนให้เลยแล้ว ulti ไปโอ้โหแล้วโซติชาร์จจังหวะนี้เอ้ยขออภัยครับโดนครับผม แล้ว ulti โอ้โหแข็งก็ตายโอ้ชิบหายแล้วครับผมโดนหมดทีมครับผมไมมิดอนบอกว่ากูก็ไม่ไหวเหมือนกันชิบหายแล้วนี่สินักศึกษาทั้งหลาย โอ้โห แล้วฮุกมาด้วยไงขอแล้วกันตัวเนี้ยขอแล้วกันตัวสำคัญใช่ไหมตัวสำคัญนักใช่ไหม โหแล้วเพื่อนเขาไปกลางวงว่ะผู้ชม โอ้โห ยอมใจ <laughs> ยอมใจ จะเข้ายังไงดีฮะ คือเต่ามันไม่ใช่ carry ที่สามารถแบกได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ
Do.
แต่ว่าก็ต้องดูกันนะว่าช็อตนี้มันจะเป็นยังไง
Do not tarry.
เพื่อนบอกว่าต่อต้นบอกว่ากูไม่รู้ว่าอ่านภาษาไทยไม่ออกยังไงแล้ว
You will find
มันไม่กลับด้วยว่ะมันไม่กลับแล้วก็ใบไปดิ
Make haste.
อายถืออายกันหน่อย เอาอายกลับไปบ้างอ้าวแล้วนี่อะไรแถวๆนี้ล่ะครับผมอะไรล่ะครับผมอะไรแล้วอันนี้อะไรโดดมาโดดหยองหยองมาแม่ โอ้โหผู้ ชม
Do not tarry.
ต้องช่ำขนาดไหนถึงจะรอดจังหวะนี้ได้ใบเพื่อนหนึ่งทีไม่ทันแล้วฮะเราวางอติไปก่อนหรือเปล่าแม่
The corruption of
นี่ครับผมเก็บไปก่อนไม่ให้หนี
to
ไม่ให้หนีเป็นไมมิดอนตบไปครับผมโอ้โหตบแรงมากหลังจากไมมิดอนมีคาถาฟ้าแล้วทุกอย่างก็ดูดีขึ้นฮะ โอ้สตันไปถึงทียังไงพุ่งเข้ามาทุบทุบเคาะเคาะ
Make haste.
เคาะ ใบไป
There is more to do.
อย่าให้หนีอย่าให้หนี โอ้โห
I am sure of it.
มันยากเย็นจริงๆนะคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าทีมเรานี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะแต่มันไม่ไหวฮะ ไหนแข้งที่ว่าจะเกิดมันจะเกิดเองเนี่ย เฮ้ยเกิดนะ6 ตาย 3ที่ถือว่าไม่น้อยนะ เพียงแต่ว่าเขาโดนอันติจาก
ใช่แต่
คีเปอร์
เลเวลเขาน้อยแปลกๆนะมันน้อยสุดในทีมเลยนะเว้ย
ก็คือเขาโดน creeper ล็อกแล้วทุบ2 ทีกลับบ่อ
There is more to do.
เรียกได้ว่าขึ้นทางด่วนกลับบ้านเร็วมากเหมือนรีบอ่ะเหมือนเรารีบอ่ะเหมือนเรารีบไปไหนอ่ะ
Do not tarry.
เอาฮะแล้วเราจะมาแก้เกมมันยังไงดีครับผมได้เห็นการแก้เกมแน่นอนตอนนี้
There is more to do.
เพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกว่า Immortal ไปแล้วมันก็
Do not tarry.
ดูเหมือนเกมจะขาดนะ คือไปไปมาอีกทีนึงที่ดันป้อมนะครับผมสามารถสวนกลับมา แล้วอยู่ในจุดที่
There is more to do.
ออกับเราแล้วชนะ2 ลำรอบติด โอ้โห
I will wash away your filth.
อ้าว ทำไม มันพลุงพลังขนาดนี้มันวางไป ปุกปุยไปทั่วเลยอ่ะ
Make haste.
มีความปุกปุยจริงๆเลย
I am sure of it.
ชึบ เดี๋ยวเฝ้าจำการตรงนี้กันนะ
Do not tarry.
ขอผู้กล้าสักหนึ่งคนที่คิดว่าอยากจะได้คลิปอะไรบริเวณตรงนี้ ขอให้พวกเขาเหล่านั้น นี่ไงตัวสำคัญสุดเลยนะตัวเนี้ย คือตัวนี้สำคัญที่สุดแล้วฮะเอาแล้วฮะโอ้โห ฮุกมาแบบนี้ โอ้โหระวังติด้วยมั่นใจมากครับผมช็อตนี้ระวังติเป็นหนึ่งทีผมล่อให้ฮะโอ้โห ล่อได้สวยงามผมแล้วแยกล่างตีต่อฮะแล้วเขามีเพร์ลครับผมอันติสวยงามจริงๆแล้วเราซอยอยู่ตีไปหนึ่งทีเก็บไปได้หนึ่งตัวยังไงแล้วฟินแลกล่างยิงครับผมเราก็โดนอันติไปหนึ่งทีฮะไม่มีแยกล่างรอบนี้โอ้ต้องยืนเคารพธงชาติไปก่อนแล้วเชลเซิร์ฟ ยังไงโอ้โห แข็งเรากำลังมาเพื่อน แข็งเราต้องมาแล้วเพื่อน
มาอะไรเรามึงดูน้ำหนีก่อนกูอีก
โอ
โอ้ยแข็ง้
Do not tarry.
ไปก่อนเว้ยตัด damage ไปหนึ่งทีฮะ ออกมาแบบ ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
ไม่เอาเลยเลือดเต็มหลอดอ่ะโอ
เฮ้ย
้
Make haste.
อย่าเพิ่งกลับดิแข้ง
คือถ้าสู้ไหวนะ
ใช่ 3-3 นะเว้ยเนาะ
ใช่คือเลือดเต็มหลอด
ไมมิดอนแทง
Of it.
คือมันไม่มี ulti แล้วอะ มันจะต้องกลัวอะไรอยู่เอาผมเปิดช็อตนี้ผมแล้วเรามาตบฟินเราเอาฟินดีกว่าโอ้โหแล้วทุบแรงมากผมไมมิดอนครับดู 2-3 ก็ได้ว่ะไมมิดอนช็อตนี้ God แล้วครับผม God ไมมิดอนได้ทำงานโอ้โหแล้วเขาเกาเราแรงมากเอางั้นต้องเดินย้อนออกมาก่อนฮะ ผู้ชมแล้วดูมันนอน มันนอนมันล้มตายมันล้มตายยังไง ใบเก็บหนึ่งตัวแล้ว PK มาตรงนี้ต่อผมช็อตมันต่อเนื่องฮะ ช็อตมันต่อเนื่องจริงๆแล้วช่วยกันยิงเอาเด้ โอ้โห แม่ ถ้าแข็งไม่ไปแต่แรกนะน่าจะจบไวกว่านี้นะฮะแต่ก็ยังดีที่สามารถชนะได้ fight นี้ครับผม บวกกันประมาณ ครึ่งชั่วโมงฮะ
Make haste.
ไม่จบสักที <laughs> โอ้ยเต่า
More to do.
บอกได้คำเดียวว่าไม่คิดว่าต้นตบเด็กนะครับผมซีรีส์ที่เล่นกับเด็กที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่เด็กหรอกคือเราเปรียบเทียบกับคนที่แรงน้อยๆนะครับผมว่าเป็นเด็กคือความจริงมันมีทั้งคนที่ ไม่เด็กก็มี อย่างผมเองครับผมเล่นก็นะก็ไม่ได้แรงสูงนะแต่ว่าเราก็นับว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่นะ <laughs>
ไม่เด็กเลย
แล้วแต่ว่าใครจะสถาปนาว่าใครเป็นใครดีกว่าคำนี้ เฮ้ยชืบอย่าให้เห็นขานะอย่าให้เห็นขาใครทั้งสิ้นนะบอกเลย
Sure of it.
แม่
Do not tarry.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราจะมา คองโยกกันนะคุณผู้ชมครับช็อตนี้เราต้องเอาคองก่อน
Do not tarry.
ใบไปหนึ่งทีแล้วเชลเซิร์ฟออกครับผม
I am
นี่
Make haste. The corruption of this place is mine to purge.
อ้าวไม่เอาคองกันแล้วเหรอ
เขาไม่ตีเขารอเราคองเราตายก่อนนะเราค่อยเอา
อ๋อ
Make haste.
คือต้องรอโซติสก่อนนะซึ่งโซติสก็เป็นตัวสำคัญอ้าว
อ้าว ชิบหาย
<laughs> โอ้จบเลย แล้วก็เสียคองทั้งสองด้าน
Sure of it.
โอ้ตรงนั้นควรที่เราจะได้นะครับผมด้านบนนะฮะ
โอ้โหปวดหัวเลยกูนึกว่าจะได้ต่อคองเขา
<laughs>
แม่ง <laughs> ไม่ไหวก็ไม่เรียกเพื่อนด้วยเว้ย
โอ
อย่างแบบว่าสปอร์ต
้ เออ ป๋าใหญ่ใจดีไป 1-1 ได้บวกได้นะมีอัน ติ
I am sure of it.
บวกได้นะเพื่อนโอ้โหไม่น่าจะทันหรอก
เร็วมากอะ
ใช่คือเขา damage เยอะแล้วไงถ้าให้เทียบกับ carry นะฮะฟินแมทแมนวอร์เดนนะผมนี่คือ3 carry ของทีมนะฮะรวมถึงมีต้นไม้เนี่ยสำคัญเลยคือเขามีล็อกขา2ทีฮะแล้วก็มี barrier ด้วยอ่ะซึ่งถ้า barrier มาแล้วเราตีไม่เข้าคุณผู้ชมแล้วช็อตนี้ผมเอาสำคัญไว้ก่อนหนึ่งทียังไงไปไหนแล้วครับผมไปไหนแล้วครับผมวอร์เดน โอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหใบไปก่อนหนึ่งที เพื่อนเราใส่สุดป่ะเพื่อนเราอยู่ด้านหลังครับผมโอ้โห
เขามีรี skill นะเขารีไปแล้วต้อง
ต้องรอนะต้องรอเอาตัวนี้ดีกว่านี่ตัวสำคัญเนี่ย ตัวสำคัญอย่างนี้ดีกว่าฟินยังไงเพื่อนอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงไม่ทันแล้วครับผมโดนจับกุมไปฮะ โอ้โห ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับผม มั่นใจเลยตอนนี้น่าจะได้นะครับผมสักบาแลกหนึ่งนะฮะ GPM นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม823นะฮะใครดูถึงตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะแคปตอนนี้นะครับผมเอาไป อยู่ใน Facebook นะฮะ เดี๋ยวก็มีของรางวัลส่งมาที่บ้านนะผมยังไงก็อย่างน้อยๆก็น่าจะได้สักเป็น การ์ดบัญชีใหม่จากช่อง TMP นะอันนี้เราทำจำนวนจำกัดนะครับผมทำแค่7ล้านใบนะหมดแล้วหมดเลยนะฮะหยอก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 สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ ที่สำคัญเลยคือ24 คิวตาย2มันพอที่จะครองโลกหรือเปล่าถ้าไม่พอนะผมกดติดตามไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสูสลายบ๊ายบาย